สิบ อันดับโจรสลัดที่แข็งแกร่งในเรื่องวันพีซนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อันดับที่สิบได้แก่บิ๊กมัมนะครับ บิ๊กมัมเป็นคนที่แข็งแกร่งมากนะครับ เขาเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องวันพีซแล้วนะครับ เพราะว่าพละกำลังของเขามีมากมายนะครับ แต่เสียดายนะครับที่เขาดันไปพ่ายแพ้ให้กับคิกาลอนะครับ แล้วเขาเลยถูกคิกาลอจัดการแล้วนะครับ ตอนนี้ชะตาการของเขาเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ อันดับที่เก้าต้องยกให้กับชายคนนี้นะครับ ชายตาเหี่ยวนะครับ ที่เป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ และเขาก็มีฝีมือทัดเทียมกับสี่จักรพรรดิอย่างผมแดงนะครับ แถมฝีมือของเขาก็ยังไม่ธรรมดาก็เลยนะครับ ผมเลยจึงจัดอันดับเขาอยู่ที่อันดับที่เก้านะครับ อันดับที่แปด โคสกิโอเด้นนะครับ โอเด้นเป็นซามูไรจากแคว้นวาโนะนะครับ แล้วเขาเป็นซามูไรที่เก่งกาจมากๆนะครับ แล้วเขาก็เคยอยู่เรือของหนวดขาวและก็โรเจอร์นะครับ ไคโดก็ยังยอมรับเลยครับว่าโอเด้นเป็นคนที่แกร่งกว่าเขานะครับ และโคสกิโอเด้นยังมีความแข็งแกร่งอย่างมากมายเลยนะครับ อันดับที่เจ็ด หนวดดำนะครับ หนวดดำหรือชื่อเต็มๆคือมาเชลดีทีสนะครับ ทีสเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่นอนนะครับ แล้วเขาเป็นคนที่กินผลไม้ปีศาจถึงสองผลได้นะครับ แล้วเขาก็ไม่เคยนอนหลับเลยนะครับตามชีวิตของเขา และเขาเป็นเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิแทนหนวดขาวนะครับ อันดับที่หกได้แก่หนึ่งในสี่จักรพรรดิผมแดงแซงคูด แซงคูดเป็นตัวละครแรกๆที่โชว์ฮาคิราชาออกมานะครับ แล้วเขาคือผู้ใช้ฮาคิทั้งสามรูปแบบนะครับ และก็ชำนาญด้วยนะครับ แถมมีประสบการณ์มากมายนะครับ แถมเขายังมาอยู่สงครามมารีฟอร์ดด้วยนะครับ อันดับที่ห้า ไคโดร้อยอสูรนะครับ หรือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับ ไคโดเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับ และเขามีความแข็งแกร่งอย่างมากมายเลยนะครับ พละกำลังของเขาก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับ แถมเขายังฆ่าตัวตายหลายต่อหลายรอบนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ตายนะครับ อันดับที่สี่ มังกี้ดีลูฟี่นะครับ ลูฟี่เป็นผู้ใช้ผลไม้ปีศาจอย่างผงกุมุกุมุนะครับ ต่อมาก็มีชื่อจริงว่าผมฮิโตะฮิโตะโมเดลเทนิกะนะครับ แล้วเขาเป็นคนที่สามารถเอาชนะสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างไคโดร้อยอสูรได้นะครับ แล้วเขาก็มีร่างเกียร์ห้าล่าสุดเลยนะครับ อันดับที่สามขอยกให้กับชายคนนี้นะครับ ราชานรกซิลเวอร์แรลลี่นะครับ แล้วอดีตของเขาเคยเป็นคู่หูของราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์นะครับ เรลี่ก็ยังสอนวิชาให้กับแชงค์กับลูฟี่นะครับ ตอนเกาะชาบอดี้เขาเคยปะทะกับคิซารุด้วยนะครับ แถมคิซารุก็ยังเอ่ยปากบอกเลยครับว่า เขาคงไม่สามารถเอาชนะเรลี่ได้นะครับถ้าหนึ่งหนึ่งกับเรลี่ อันดับที่สองขอยกให้กับหนวดขาวนะครับชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับครับหนวดขาวยังเป็น คู่ปรับของโรเจอร์ด้วยนะครับ แล้วเขาเป็น ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับ แล้วเขาก็กินผลไม้ปีศาจอย่างผมกุระกุระด้วยนะครับ แล้วเขาก็มีฮาคิทักษะรูปแบบนะครับ เขาเป็นเพียงรอแค่โกดีโรเจอร์นะครับ เพราะว่าฝีมือของเขาก็ไม่แตกต่างจากโรเจอร์นะครับ อันดับที่หนึ่งเราคงไม่ต้องสงสัยกันนะครับ นั่นก็คือชายที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์นะครับ โรเจอร์เป็นผู้ชายที่ได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนะครับ และเขาก็เคยต่อสู้กับหนวดขาวนะครับ ที่เป็น ถึงเพื่อนและก็เป็นคู่แข่งนะครับ พวกเขาต่อสู้กันโดย ดาบไม่ถือตัวนะครับ โรเจอร์คือชายที่ไปเกาะสุดท้ายได้ไปได้เป็นคนแรกของเรื่องวันพีซนะครับ และฝีมือของเขาก็ไม่ธรรมดา